ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666
ลัคนาราศีกุมนะดูชัดๆนะกุมนะกุมนะลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาไตรมาสสุดท้ายของปี นะไตรมาสสุดท้ายของปี2564จะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยว ปลายเดือน กันยา นะดาวพฤหัสจะขยับย้าย ถอยหลังกลับมาที่มังกรแล้วเดี๋ยวก็จะเดินหน้ากลับไปที่กุมอีกส่วนดาวศุกร์จะย้ายวันที่3ตุลาคม ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ล้วนมีบทบาทสำคัญนะครับกับทุกๆลัคนาราศีและสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ผมจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่า เมื่อดาวพฤหัสถอยกลับมาตรงนี้ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ นะครับในภพวินาศแต่มันย้ายแป๊บเดียวมันไม่ได้อยู่นานหรอกนะมันย้ายขยับแป๊บเดียวไม่ได้อยู่นาน ชาวลัคนาราศีกุมการเงินการทองนั้นก็ยังไปได้ดีอยู่ เพียงแต่อย่าไปใช้เงินผิดประเภท นะครับหรืออย่าไปสร้างหนี้สินโดยไม่จำเป็นในไตรมาสสุดท้ายของปี นะเราต้องรู้ว่าอะไรที่เรา ทำได้ ตามกำลังของเรานะอย่าไปใจใหญ่ทำอะไรใจใหญ่ไม่ได้นะครับไตรมาสสุดท้ายของปี บางคนไปผลีผลามไปลงทุนทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ควรเดี๋ยวจะกลายเป็นหนี้สินได้ นะต้องบอกชาวลัคนาราศีกุมไว้ตรงนี้ก่อนแต่ว่าภาพรวมๆของดาวเนี่ย ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผมก็ติงอย่างเดียวนะชาวกุมอย่าไปลงทุนอะไรที่ ผิดประเภทนะครับด้วยความที่ไม่ถนัดหรือเพื่อนชวนหรือเกรงใจเพื่อนเกรงใจญาติเดี๋ยวเสียหายนะ ใครเนี่ย คุณ อะไรสาลิกาอาจารย์สุดหล่อไม่เสร็จค่ะ เพื่อนเล่นเหรอคะฮะโผล่มาอาจารย์สุดหล่อไม่เสร็จอ่ะแต่ดูดิหน้าตาเป็นไงเนี่ย นะฮะ โอเคนะอ้าว นะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนะฮะในเรื่องอื่นๆยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผมติงอย่างเดียวอย่าไปใช้เงินผิดประเภทอย่าไปลงทุนผิดประเภท นะครับเพราะว่าถ้าจะเอากันจริงๆแล้วนั้นดาวนะดาว แห่งความเจริญก้าวหน้าคุณยังมีโชคดีนะเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ นะครับถือว่ายังมีงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ แต่ผมติงอย่างหนึ่งไองานที่ต้องมาสต็อกของเยอะๆหรือต้องไปสร้างอะไรใหญ่ๆอ่ะในช่วง3เดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ย ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะฮะอย่าไปทำอะไรที่ overload จนเกินไปนะก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีกุมไว้แบบนี้ แต่ในทางกลับกันคุณมีโอกาสจะโชคดีจากงานที่ไม่ได้คาดฝันไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนสิ่งเหล่านี้น่าจะนำพามาจากคนรักหรือคู่ครองของคุณ นะครับฟังตรงนี้ชัดเจนนะครับชาวลัคนาราศีกุมดวงไตรมาสสุดท้ายของปี ถ้าเกิดไม่ตัดไอ้เรื่องที่ลงทุนผิดประเภทออกไปนะคุณยังมีเงินมีทองใช้ตลอด นะครับแล้วชาวลัคนาราศีกุมจะทำอะไรก็แล้วแต่พยายาม ปรึกษาคนใกล้ตัวไว้อย่าไปทำอะไรโดยพลการ นะครับ นะอะไรเนี่ยมาซะดึกเชียว เรื่องกูนะอย่ายุ่งเลยง่วงก็ไปนอน บ่นทำอะไรล่ะ มันยังไม่มีใครเขาบ่นสักคนนึงเนี่ย นะฮะ โอเคนะแล้วก็เงินนะการเงิน กินใช้เนี่ยยังสบายสะดวกสบายอยู่ นะผมก็ย้ำแค่นั้นเองนะครับว่าอย่าไปลงทุนผิดประเภท นะครับชาวกลุ่มติงไว้ก่อนเลยแต่ภาพรวมๆคือดาวพฤหัสมันถอยไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็กลับไปทับลัคนาราศีกุมใหม่ นะฮะฉะนั้นช่วงประมาณ ตุลาพฤศจิกา ช่วงเนี้ยจะลงทุนหรือทำอะไรก็ตัดสินใจดีๆนิดนึงนะครับ นะชาวลัคนาราศีกุมส่วนความรักยังไปได้ดีคู่ครองยังสนับสนุนกันอยู่อย่างดี แต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าคู่ครองอาจจะต้องเดินทางบ่อย ก็ได้ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกุม ทั้งหมดทั้งมวลที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้นั้น นะครับจับหลักได้จากดาวพฤหัสที่มีการขยับย้ายถอยหลังไปอยู่กับเสาประการที่1อยู่ในภพวินาศนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าได้ไปค้ำประกันใคร นะครับหรือธุรกิจอะไรที่มีใครมาชวนไปหุ้นส่วน ดูให้ดีเถอะ นะไตรมาสสุดท้ายของปีเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากจะให้ไปลงทุนเลย นะครับมีอะไรที่ทำอยู่ทำไปก่อนนะครับกลัวเดี๋ยวมีปัญหาหุ้นส่วนจะแตกกันภายหลัง นะครับก็ติงชาวลัคนาราศีกุมไว้แบบนี้นะครับ อ้าวลัคนา
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล